สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศกรุ๊ปครับที่นี่เราขายเฉพาะรถสวยราคาถูกมีบัตรรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับด้วยประสบการณ์ ยาวนานกว่า 30 ปีนะครับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ ถนนอุบลนะครับตรงข้ามวัดหลวงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเทวฤทธิ์นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารับชมนะครับรีวิวรถคันนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับเป็น Ford Ranger นะครับ 2.2 Hi-Rider XLS นะครับผมรถปี 2016 นะครับรถปี 2016 สีเทาควันบุหรี่นะครับ สีเทาสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับแม็กขอบ 20 นะครับ แม็กขอบ 20 นะครับ ยางก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับดูรอบๆนะครับ สีนะครับ พร้อมใช้นะครับทางร้าน ทำการปัดลบรอยให้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ บันไดข้างมีพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2002 นะครับมี 6 เกียร์นะครับ 6 เกียร์เดินหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับแล้วก็รถทางร้านนะครับ มีบัตรรับประกันให้ไม่ชนไม่คว่ำนะครับการันตีด้วย บัตรรับประกันนะครับก็จะมีให้ดูนะครับน็อตทุกตัวนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ พาดูได้นะครับเม็ดอาร์คโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับผม เม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับไม่เคยเคาะทำสีนะครับ เหล็กบางนะครับ อันนี้ประตูซ้ายนะครับ ผมจะพาดูรอบๆนะครับทั้งคันเลยนะครับเหมือนกับว่าท่านได้มาดูด้วยตัวเองนะครับ แคปเปิดได้นะครับ แคปเปิดได้ภายในก็กว้างขวางนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับนั่งสบายมากนะครับ เบาะนั่งหลังนะครับเป็นหนังสีดำนะครับน็อตทุกตัวอย่างที่แจ้งนะครับรถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่ชนไม่คว่ำน็อตไม่ขยับเลยนะครับสักตัวนะครับ อันนี้ประตูซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆแล้วก็ไปดูที่ประตูขวาด้วยนะครับ อย่างหลังนะครับ หลังซ้ายแม็ก20สวยมากครับคันนี้ นะครับสีเทานะครับ สีเทา สวยมากครับไม่มีรอยนะครับเพราะทางร้าน จัดการลบรอยให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับท่านสามารถซื้อได้นะครับซื้อแล้วนะครับนำไปเช็คศูนย์ได้นะครับ หากรถคันนี้เคยชนเคยพลิกคว่ำมาทางร้านผมนะครับยินดีรับคืนนะครับ แถมค่าเสียเวลาให้อีก 20,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ พาดูรอบๆนะครับประตูขวานะฮะ เช็คได้นะครับรถนะครับน็อตไม่ขยับนะครับสักตัวเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจของ Ford จะอยู่ที่ประตูหลังขวานี้นะครับผม น็อตนะครับไม่ขยับนะครับ อุปกรณ์ภายในใช้ได้ทุกจุดนะครับ เครื่องเล่น CD นะครับแอร์นะครับ เลขไมล์นะครับผมคันนี้ใช้งานเพียงนะครับ 127,813 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ หลังคานะครับประตูขวานะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับเหล็กบางนะครับไม่เคย เคาะทำสีนะครับดูได้นะฮะ สีสวยมากครับคันนี้สีเทานะครับ สีเทา นะครับ สีเทาสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับ125 แรงม้านะครับมากับเกียร์ธรรมดานะครับ6เกียร์นะครับผมเกียร์ธรรมดา6เกียร์นะครับระบบเบรกเป็น ABS นะครับผม นะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ แก้มซ้าย ด้านหน้านะครับ อะไรเดิมทุกจุดนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ น็อตเดิมนะครับ สีเทานะครับฉ่ำๆเลยนะครับ ครับผม สำหรับราคานะครับรถคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XLS ปี 2016 นะครับคันนี้เราขายเพียงนะครับ 378,000 บาทนะครับ 378,000 บาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้านะครับ ซื้อรถวันนี้นะครับผ่อน 0% นะครับนาน 12 เดือนนะครับค่างวดถูกมากครับ 4,612 บาทเท่านั้นเองนะครับ 4,612 บาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับโทรติดต่อผมได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ผมขึ้นให้เลยนะครับด้านล่างนี้นะครับ 0819772934 นะครับผมเทวฤทธิ์นะครับหรือนะครับลูกค้าสามารถนะครับทักสอบถามไปที่ Facebook Fanpage นะครับรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศกรุ๊ปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเทวฤทธิ์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ